ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับผม นี่ครับต้นมันครับนี่ นี่อู้ นี่ นี่ครับหกอีหลีครับผมหึงเบิ้ง เบิ้งต้นมันครับผมเบิ้งครับผมนี่
ไงบ่
นี่ กับบัวใหญ่
พอปลูกบ่
สิละครับนี่ เดี๋ยวผมสิมาก้นให้เบิ้งนะครับ เบิ้งครับ
หวยนั่นสิลง
สิก้นได้บ่นี่เบิ้ง เบิ้งครับผมเอ้ยเอ้ยน้ำ น้ำอะเลียมบอมครับ นี่ นี่ใหญ่บ่เบิ้ง หกบ่สิก้นได้บ่ พี่นกพี่ว่าวพี่ติ๊กพี่เตือ สิก้นได้บ่นี่ นี่อย่าว่าผมตัวครับหกอีหลีครับผมนี่ นี่เบิ้ง พูน พูน ถ้าได้กกนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม เดี๋ยวสิขุด ให้เบิ้งครับว่าสิมีหัว หรือบ่มีหัวครับผม ครับเราชมครับ เออ
น้ำบ่